เล่น Five Nights Roblox กัน Five Nights Roblox อะ ถึงผมไม่มีตังค์ซื้อ Five Nights Roblox อะเอ้ย Five Nights Freddy Bear มันราคา ค่อนข้างจะแพงอะ ถึงมันลดราคาแล้วเหอะผมไม่มีตังค์ซื้อ มาเล่นแบบอันเรียบๆง่ายดีกว่า เกมนี้น่าสนใจนะ มันไม่ได้เกม Five Nights แบบธรรมดาเลยด้วยซ้ำ สนุกด้วย ผมจะเล่นคืนแรกก่อนเผื่อมีคนชอบผมจะได้ต่อคืนต่อ จะมีคนชอบเกมนี้ผมจะได้มาเล่นต่อยาวๆ กดชอบก็กดไลค์และติดตามเพื่อให้กันด้วยนะ โอเค เจ้านูบจะมาถึงแล้ว มันก็มากันไว้ไป ต้องดูด้วยว่าตัวไหนหาจากกล้องบ้าง โอเค เปิดเร็วไปเดี๋ยวตายอีกโห มันเล่นเหมือน Five Nights ปกติเลยอ่ะ แค่ เปลี่ยนจากเฟรดดี้เป็นตัวละคร Roblox แทนอ่ะ ก็อยากใครอยากให้ผมดูใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อ ก็กดไลค์กันเยอะๆ และติดตามกันเยอะๆด้วยล่ะ ผมจะลอง EP แรกลงไปดูก่อนว่าเผื่อจะมีคนชอบ ก็มีคนชอบจะได้มาเล่นต่อ รีบๆมาหน่อยเถอะ ไอ้สองตัวนี้มันอยู่ข้าง ประตูซ้ายฝั่งผมเลยอ่ะ มันก็มืดไปนะบางทีอ่ะ มันชื่อว่าไฟไหนมันจะไม่ให้มืดได้ไง ผมก็พูดเรื่องของผม ไม่มีอะไรตัวหาย โอเคโคตรเปลืองไฟเลย ผมจะดูว่ามีใครชอบหรือเปล่า มันเป็นของฟรีอะโหลดเล่นกันได้นะ ไม่ก็รอผมทำคลิปก็ได้ ไอตัวละครผู้หญิงเนี่ยมันมาแล้วมารอบนึงแล้วหายเลยอ่ะ แต่มันแค่คืนแรกฮะ โอเคไปละ ไอตัวโน้ตมันมาสองครั้งสองรอบถึงจะกลับไปบนเวที ง่ายๆอ่ะมันไม่ได้ยากเลยครับมันไม่ได้ยากครับ ผมก็อยากให้เขาทำต่อนะมันน่าสนใจมากเลยอ่ะ ถึงมันเรียบๆง่ายๆก็มันก็น่าสนใจอยู่ดี ไม่ใช่ว่าเวลาผมพูดอยู่เนี่ยมันมีตัวอะไรมาข้างห้องแล้วนะ พูดแล้วลิ้นพันขอโทษฮะ ถึงหน้าตัวละครมันไม่ได้น่ากลัวแต่มันก็น่าสนใจอยู่นะลูกเล่นมันค่อนข้างจะดีอ่ะ จนถึงภาค2ด้วยอ่ะ เจ้านุมาแล้ว คืนที่3เนี่ยยากกว่าคืนแรกอีกเยอะเลย ผมว่าคืนแรกมันไม่น่ามีตัวอะไรออกมาได้หรอกมั้ง หวังว่าคนดูจะชอบนะมันเป็นเกมมือถืออะ ต้อง คืนแรกมันไม่มีอะไรอยู่แล้วแหละ ต้องคืนที่3 2เนี่ยแหละ แต่คืนไปโคตรช้าเลย เจ้านูบจะไม่ทำงานเลยเหรอ เจ้านูบมันจะไม่ทำงานหน่อยเหรอ มันจะตี 5แล้วนะ เจ้านูบจะไม่ทำงานหน่อยเหรอ โอเค ใจหนึ่งก็อยากให้เขาทำต่อนะค่อนข้างจะน่าสนใจไม่น้อยเลย ตี 5แล้วนะ ไอ้หน้าช่องแอร์ยังมีโอกาสตัวอื่นโผล่เข้ามาเนี่ย มีตัวอะไรโผล่มานี่ผมชิบหายแล้วนะ ไม่จำเป็นเลยกล้องเรือพี่ไป โอเค เย้ โอเค ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเผื่อใครอยากให้ผมเล่นต่อที่คืนที่2เนี่ย กดไลค์และติดตามให้ผมด้วยล่ะ และติดตามเยอะๆ เราจะได้มาไลฟ์สดเล่นเกมกัน อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะทุกคน เอาล่ะ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน